สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เกริกเอิกอากในช่องตามดูเกริกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับทุกคน เอ่อ ที่ไปทำงานนะครับ เด็กๆถูกสั่งปิดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ว่า อ่า ส่วนผมก็ไปทำงานปกติครับ ก็คือตอนนี้เด็กๆก็คือโรงเรียนหยุดโดยที่ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับ หยุดยาวเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ คือเครียดนะครับ นอนไม่หลับ วันนี้ก็จะตื่นสายหน่อยตาแดงๆนะครับ เมื่อวานหลายเรื่องหลายราวหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะ อ่า สิ่งแรกเลยก็คือเมื่อวานนี้ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเนาะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโดยส่วนรวมนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง จังหวัดนะครับ สั่งปิด สถานศึกษา ทุกประเภทเลยนะครับ ที่ต้องมีการรวมตัวกันนะครับ ก็คือห้ามเรียนแบบ onsite onsite คืออะไร ก็คือการไปเรียนที่โรงเรียนโดยปกตินะครับ ก็ทางจังหวัดก็สั่งเป็นแบบเรียนแบบ อ่า ออน ออนไลน์ on hand นะครับ on demand อะไรเงี้ยนะครับ แล้วทุกคนลองคิดดูสภาพนะว่าบ้านนอกเราอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะมีโทรศัพท์ นะครับ หน่วยงาน ข้างบนเขาสั่ง อ่า เหมือนว่านักสำรวจ นักเรียนที่ต้องการใช้ซิมเน็ตนู่นนี่นั่น คำถามคือมันเกิดขึ้นคือว่า จะ จะสำรวจทำไมซิมเน็ตไม่ได้ มันสำรวจได้เฉพาะบางคน มันสำรวจได้เฉพาะบางคน บางคน คือเด็กบางคนมันไม่มีโทรศัพท์ แล้วจะเอาซิมเน็ตมาทำอะไร อืม นี่แหละ ความเท่าเทียมก็อยู่ไหนอะนะครับ โดยเฉพาะต่างจังหวัดนี่แหละ แล้วสั่งวันนี้จะเอาพรุ่งนี้อะไรเงี้ย มันก็ทำไม่ทันเนาะ หลายเรื่องหลายราวครับ แต่ว่าโรงเรียนผมก็คือ เด็กๆก็ต้องเรียนแบบเอาใบงาน เอาใบความรู้ไปศึกษาเอง ผู้ปกครองจะมีส่วนสำคัญเลยแหละนะครับ ในการดูแลบุตรหลาน ก็ ก็นัดวันกันมาส่ง แล้วก็มารับเงินค่ากลางวันในวันถัดไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะนัดหนึ่งมาเอาเงินค่าอาหารกลางวัน นัดเอาใบงานนะครับ ก็บางทีก็ต้องเอาไปแจกตามหมู่บ้าน นั่นแหละครับ ไปแจกตามบ้านเป็นหลัง เป็นหลัง เป็นหลัง นะครับ มันก็เริ่มเหนื่อยนะครับ อันนี้คือกรณีการปิด อ่า สถานศึกษาทางจังหวัดละ อันที่สอง เมื่อวานนี้รู้สึกแบบโมโหมากเมื่อคืนนะครับ ก็คือว่ามันจะ มันจะสั่นหน่อยนึงนะครับ ก็คือว่ามันมีคนที่ไปพื้นที่เสี่ยงแล้วมีความเสี่ยงมาในการติดเชื้อนะครับ คือไปหาหมอ แล้วก็ไม่แจ้งว่าคุณมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่น ว่าคุณไปสัมผัสนู่นนี่นั่นมา สุดท้ายผลตรวจออกมาคือเป็นนะครับ เป็น โรงพยาบาลประจำอำเภอสั่งปิด งดรับคนไข้ทุกกรณี เพื่อฆ่าเชื้อเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ยกเว้นที่แบบมันฉุกเฉินจริงๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วถามว่าถ้าเจ็บป่วย คนอื่นเจ็บป่วยแล้วจะไปคลินิกได้ไหม คือตอนนี้คลินิกมันไม่เปิดแล้ว มันไม่ค่อยเปิด คือมัน คือมันพูดไม่ออกอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันที่สาม ก็คือว่ามันมีคลัสเตอร์นะครับ จากจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละครับ เนาะ มันก็เลยทีเนี้ยแม่ค้า ก็คือมันเป็นรอยชายแดนระหว่างจังหวัดกับจังหวัด ทีนี้จากแถวบ้านผมเขาก็ไปขายของที่ตลาดสดที่จังหวัดข้างเคียงนี่แหละ สุดท้าย มันติด เราระวังแทบตาย จากคนที่มาจากที่อื่นพื้นที่อื่นเดี๋ยวกลับกลายว่าคนในพื้นที่ ติด เพราะว่า มันมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นนะครับ มันมีคนไม่ เหมือนประมาณว่า ไม่ทำตามมาตรการนะแล้วสุดท้ายบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ติดแล้วเราก็ติดตามเนาะ เดี๋ยวผมลงไปเอา ข้าวก่อนนะครับ มาทุกคนครับ ไปทำงานกัน สู้ๆ ได้ห่อข้าวมาแล้ว ได้กำลังใจมาแล้ว ไปทำงานครับ ชีวิตต้องดิ้นรน นะ แต่ก่อนที่จะไปถึงที่ทำงาน เราต้องแวะ ต้องแวะก่อน แวะซื้อชาเขียวก่อน ไม่งั้นไม่ได้ ไม่รู้แม่ห่ออะไรให้นะ น่าจะเป็นปลาส้มหรือเปล่า สถานที่กักตัว ขับผ่านทุกวันเลยครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย เราต้องรอดทุกคนต้องรอด เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ทำงานดีกว่าครับ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับทุกคน ทุกคนครับ อิ่มแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงเกี่ยวเรื่องของบัวแดงนะครับ ก็ยังไงสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องบัวแดงนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ เทคนิคการปลูกเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงเกี่ยวกับ บัวแดงให้ดูนะครับว่าเอ้ยพอลงไปแล้วเป็นยังไงนะครับไม่ใช่พอลงไปแล้วก็คือมันจะมีอันนึงอะครับที่ ผมนะ คือเหมือนประมาณว่าเป็นเหง้าบัวที่มันนานแล้วนะครับคือ คือตากแล้วจนแห้งมากไม่ คิดว่ามันน่าจะไม่งอกแต่มันก็งอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับผมใหม่นะครับกับเกริกเอิ๊กอาร์กในช่องตามดูเกริกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ